สวัสดีครับ วันนี้จะพา เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ มาย้อนอดีตนะครับสำหรับใครที่เคยนั่ง รถไฟชั้น 3 นะครับ ในการเดินทาง ผมไม่ได้นั่งรถไฟชั้น 3 มาก็ 30 กว่าปีนะครับ ตอนสมัยมาเรียนหนังสือ ก็จะใช้ บริการรถไฟ ของ การรถไฟไทยเป็นหลักนะครับ ก็จะนั่งรถไฟชั้น 3 เนื่องด้วยนะครับ ราคาถูกนะครับราคาถูกมากนะครับไม่ถึง100นะครับ ถ้า ผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณ60 หรือ 80 กว่าบาทนะครับเพราะวันมันนานจริงๆนะครับ ใครที่เคยนั่งรถไฟชั้น 3 ก็น่าจะรู้สึกดีนะครับโดยเฉพาะเวลา ช่วง การเดินทางในเวลากลางคืนนะครับ เวลาเรา เกิดอาการง่วงนอนแล้วมันจะทรมานมากเพราะว่าที่นั่งกับ พนักพิงนะครับเขาจะ ทำมุม 90 องศาพอดีนะครับ แล้วก็สมัยนั้นนะ ผู้คนจะแออัดมากนะครับ จะแออัด ทางเดินก็แทบจะไม่มีให้เดินนะครับ เพราะว่าช่วงที่ กลับมาบ้าน แต่ละครั้งนี่ก็จะมักจะเป็นช่วงเทศกาลนะครับเช่น เทศกาลเข้าพรรษา เทศกาลสงกรานต์ ประมาณนี้นะครับก็เลยจะเจอสภาพการ แออัด ยัดเยียดบนรถไฟชั้น 3 อยู่เป็นปกตินะครับ ตั้งใจจะมานั่งดีเซลราง ขบวนที่ นั่ง มาจากอุบลนะครับ แต่ ขบวนนั้น เขาจะ เดินทางในช่วงประมาณตี 5นะครับผมก็ ไม่ได้ดูเวลาที่แน่นอนนะครับแต่จะต้องเป็น รอจนถึงเช้านะครับ แต่ด้วยความที่ มี ความจำเป็นบางประการนะครับที่ต้องรีบกลับบ้าน ทั้งที่เพิ่งมาถึง 5 ทุ่มกว่าๆของเมื่อวานนะครับ ก็ เลยต้อง ใช้บริการรถไฟชั้น 3 นะครับ เที่ยว 21:30 น.นะครับ ค่าโดยสารอยู่ที่245 บาทนะครับ245 บาท ขบวนนี้ก็จะมีรถนอน มีตู้ มีรถ นอนด้วยนะครับมีตู้นอนด้วยนะครับมีตู้ ชั้น2ปรับอากาศด้วยนะครับแต่ด้วยจำนวนที่นั่งที่ไม่ได้มีเยอะ กับความต้องการนะครับ คนที่จะได้นั่ง ตู้นอนหรือว่ารถ นั่งปรับอากาศ ชั้น2จะต้องเตรียมตัวจองตั๋วล่วงหน้านะครับถึงจะได้นั่ง คนที่มาซื้อตั๋ว วันที่เดินทางเลยนี่ ยากมากนะครับที่จะได้นั่งตู้นอนหรือว่า ตู้ปรับอากาศชั้น2นะครับ ก็เดินมาจน เนี่ยแหละครับ มันขบวนมัน ที่ระบุในตั๋วเนี่ยมันก็จะอยู่ขบวนเกือบ หัวสุดนะครับเป็นขบวนที่ คันที่2นะครับ คันที่2นะครับก็เดินยาวมากนะครับเดินไกลพอสมควรนะครับ ก็เลยตัดสินใจขึ้นเดินบนขบวนรถดีกว่านะครับเพราะว่าจะเดินน่าจะเดินสะดวกกว่า ผู้โดยสารก็ค่อนข้างจะ น้อยนะครับ แต่น้อยในที่นี้ไม่ใช่ว่า น้อยซะจนแบบ รถว่างนะไม่ใช่นะครับ โดยที่ว่ามันเป็นสถานีแรกนะครับ มันยังมีสามเสน ยังมีบางซื่อ ยังมี บางเขนยังมี ดอนเมือง แล้วก็หลักสี่ หลักสี่ นะดอนเมืองกับหลักสี่ใกล้ๆกันนะครับ <coughs> คือยังมีอีกหลายสถานีนะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าเพิ่งดีใจว่า มีคนน้อยเราน่าจะได้นอนนั่งนอนแบบสบายๆนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมา ให้ได้รับชมกัน วันนี้ก็มี ผู้โดยสาร ร่วม เดินทางใน ตู้นี้เยอะมากนะครับไอ้ที่คิดว่าจะน้อยไม่น้อยนะครับเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีน้องๆผู้หญิงนะครับ นั่ง ตรงกันข้าม กับผม สองท่านนะครับ แล้วก็ จะมีผู้ชายนั่งข้างผมอีกหนึ่งท่านนะครับข้อสรุป ไอ้คิดว่าจะมีโอกาสได้นอนแบบสบายๆก็หมดสิทธิ์นะครับ แต่ละคนก็ ยังกระปี้กระเป๋าอยู่เพราะว่า ยังหัวค่ำอยู่นะครับ พอรถ เดินทางไป เลยโคราชนะครับ <laughs> ทีนี้อาการก็จะออกนะครับเพราะว่าเริ่มง่วงกันมากนะครับ ก็ ต้องใช้ความสามารถพิเศษในการนั่งหลับนะครับนั่งหลับซึ่งบอกได้คำเดียวว่าทรมานมาก <laughs> ไม่เอาอีกแล้วนะครับผมไม่เอาอีกแล้วนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับในการ เดินทางด้วยรถไฟ ในรอบ30กว่าปีนะครับ ก็เดินทางถึงสถานีปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ เลท พอสมควรนะครับที่ระบุไว้ว่าจะถึงประมาณ 7:50 น.นี้ก็ เกือบ 3 โมงเช้านะครับถึงอุบลราชธานี โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ